สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอัปเดตเครื่องเขียนทางร้านนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามสั่งซื้อทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะคะ ก็มีสีลายให้เลือกค่ะ อันนี้เราแนะนำเป็นลายบนสุดนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook อันนี้นะคะ รูปโปรจะเป็นรูปโปรเดียวกับ YouTube เลยนะคะ ถ้าใครอยากเห็นหน้าตาของเพจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์นะคะ ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามดูสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้ IG เราไม่ได้ตอบ DM direct นะคะ ก็ให้ทักมาทางไลน์หรือว่าทางเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นพวงกุญแจราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ ก็ลายนะคะจะมีลายนี้นะคะ อันนี้เป็นลายทุเรียนด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ลายต่อมานะคะจะเป็นลายนี้นะ ใครสนใจลายไหนนะคะ สามารถแคปภาพนะคะ แคปแบบที่อยากได้ไปสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์เลยนะคะ อันนี้ราคาเท่ากันทุกชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ จะเป็นแบบพวงกุญแจนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยนะ ต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบพวงกุญแจอะคริลิกนะคะ ก็มีทั้งหมด4ลายให้เลือกนะคะ ลายแรกเป็นลายนี้นะคะ ใครสนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ มีเป็นลายแมว แล้วก็จะเป็นลายตะกร้าผลไม้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลายลูกพีชนะคะ อันนี้ราคาเท่ากันทุกแบบนะคะ 25 บาทนะ เป็นพวงกุญแจอะคริลิกนะคะ ลายน่ารักมากๆ อย่างต่อมานะคะจะเป็นตรงนี้นะ จะเป็นปากการาคา 10 บาทนะคะ ก็มีหลายแบบเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละแบบนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบปากกาดอกเดซี่นะคะ ก็ตรงตัวด้ามก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วก็ด้านในเขย่าได้นะคะ มีทั้งหมด4สีตามนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรกนะคะ ราคา 10 บาทนะ ปากกากุหลาบนะคะ อันนี้ก็มีทั้งหมด3สี แล้วก็เขย่าไปมาได้เหมือนกันนะคะ ปากกาลูกเต๋านะคะ อันนี้นะสามารถดึงตัววงกลมออกมา แล้วก็เอาลูกเต๋าออกมาเล่นได้นะคะ ก็เขย่าไปมากุ้งกิ้งแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด3สีให้เลือกตามนี้ค่ะ ปากกาหนูแฮมสเตอร์นะคะ อันนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นสายห้อยแล้วก็เป็นหนูแฮมสเตอร์อยู่แบบนี้นะคะ เวลาเขียนก็จะแบบดุงดิ้งแบบนี้ไปมานะคะ อันนี้ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ 10 บาท ปากกาแมวสีมุกนะคะ ตัวนี้ตัวด้ามนะคะ จะเป็นสีมุกสวยมากแบบนี้เลยนะคะ ปากกากระต่ายนะคะ อันนี้ด้านในจะเป็นดอกไม้ อันนี้คือน่ารักมากๆ สีก็จะเป็นโทนสีอ่อนๆนะคะ เป็นหูกระต่ายอยู่ด้านบนแบบนี้ด้วย 10 บาทนะคะ ปากกาอะโวคาโดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายตามนี้เลย ด้านบนก็จะเป็นลูกกลิ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปากกาลายน้ำปั่นช็อกโกแลตไข่มุกอันนี้นะคะ อันนี้ก็แคปภาพไปก็ได้นะคะ มี2สีให้เลือก แล้วก็จะมีเป็นปากกาหัวน้องแมวอันนี้นะคะ มี2สีให้เลือกค่ะ ปากกาแก้วน้ำผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะมี3สีให้เลือกนะคะ ปากกามีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ามีมแบบนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแบบอมยิ้มนะคะ อันนี้ก็มี3สีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ปากกาหนวดนะคะ ก็จะเป็นลายตามนี้เลยค่ะ ปากกาแมวใส่แว่นนะคะ ดินสอกดราคาแท่งละ 10 บาทนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะคะ ตัวด้ามนะคะก็จะมีที่จับนิ่มๆให้นะคะ แล้วก็จะเป็นด้ามแบบเล็กๆ อันนี้แล้วลายนะคะ มี 3 ลายให้เลือกนะคะ ใครสนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ อันนี้ลายน่ารักทุกลายเลยนะคะ เป็นดินสอกดค่ะ ราคาด้ามละ 10 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นดินสอกดนะคะ ลายน้องหมู อันนี้ก็ 10 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ ก็อันนี้ใช้ได้นานมากนะคะ จะเปลี่ยนไส้ไปเรื่อยๆนะคะ ราคาแท่งละ 5 บาทเท่านั้น จะมีเป็นแบบแรกนะคะ อันนี้ด้านบนจะเป็นยางลบด้วยนะคะ อันนี้คุ้มมากค่ะ มี 3 ลายให้เลือกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบกำปัดแบบนี้ แล้วก็ขยับไปมาได้นะคะ อันนี้ก็จะมี 3 สีให้เลือกเหมือนกัน จะเป็นแบบลายเจ้าหญิงประมาณนี้นะคะ ดินสอเปลี่ยนไส้ 5 บาทค่ะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นดินสอกดเหมือนกันนะคะ ราคานี้แท่งละ 15 บาทนะคะ เริ่มที่ลายแรกกันก่อนนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบลายกระต่ายมิฟฟี่นะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นสีขาว สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหยากๆให้จับด้วยนะคะ อันนี้ลายสวยมากๆ เป็นสีเงินนะคะ ราคา 15 บาทค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแบบลายทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ อันนี้ก็จะไม่กลิ้งนะคะ ก็จะได้ไม่ตกโต๊ะนะคะ อันนี้ก็ 15 บาท ปากกาไฟฉายนะคะ อันนี้สามารถเปิดใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็สามารถเป่าได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบขลุ่ยประมาณนี้นะคะ อันนี้ 15 บาทนะ มี4สีให้เลือกนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นปากกากดนะคะ อันนี้ก็ 15 บาทเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ลายให้เลือกนะคะ ลายแรกนะจะเป็นลายนี้นะคะ My Melody สีชมพูอ่อนนะคะ พาสเทล แล้วก็จะมีเป็นลาย My Melody อันนี้จะเป็นสีเงินนะคะ สุดท้ายจะเป็นลายปอมปอมปูลินสีฟ้าใสนะคะ สวยทุกลายเลยนะคะ 15 บาทค่ะ ต่อมาเป็นปากกาแท่งละ 20 บาทนะคะ ลายแรกจะเป็นลายโดนัทหมีแบบนี้คือน่ารักมากๆนะคะ ตัวด้ามจะเป็นสีพาสเทลมี 2 สีให้เลือกนะคะ 20 บาทแบบแรกนะคะ 20 บาทแบบต่อมาอันนี้จะเป็นปากกาน้ำปั่นนะคะ ตัวนี้ก็มี 2 ลายให้เลือกเหมือนกันนะคะ อันนี้เขียนดีเขียนลื่นแล้วก็สีชัดมากๆนะคะ 20 บาทเหมือนกันนะ ปากกากาแล็กซี่นะคะ มี 2 ลายให้เลือกก็จะเป็นน้ำแล้วก็ไหลไปมาได้นะคะ มีกากเพชรด้วยนะ 20 ค่ะ ปากกาหลากสีนะคะ อันนี้ราคา 25 บาทนะคะ หมุนไปมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มีสีถึง 10 สีด้วยกันนะคะ ตัวนี้ 25 บาท ส่วนอันนี้ก็คือเป็นปากกาแบบ 30 บาทนะคะ ตัวนี้ลายคือน่ารักมากๆนะคะ ลายแรกนะคะ ตัวด้านเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นแบบลูกกลมๆนะคะ เหมือนเครื่องตัวนี้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเครื่องด้านในนะคะ แล้วก็เขย่าดุกดิกไปมาได้นะคะ มี 2 สีให้เลือกนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบกาแฟนะคะ แบบนี้เลย ราคาด้ามละ 30 บาทนะคะ เป็นปากกาแบบลายน่ารักมากๆค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบยางลบนะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะคะ อันนี้นะ ราคา 5 บาทนะคะ ต่อ 1 ชุดนะคะ ได้ถึง 2 ก้อนด้วยกันเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เอาไว้พกพาได้นะคะ มี 2 ลายให้เลือก 5 บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบก้อนใหญ่นะคะ ลบได้ถึง 2B แล้วก็เป็นแบบ Soft Eraser ด้วยอันนี้นะคะ ราคาก้อนนี้ 6 บาทนะคะ จะเป็นก้อนใหญ่นะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบยางลบลายการ์ตูนนะคะ อันนี้ก็จะราคาก้อนละ 10 บาทนะคะ จะมี 2 ลายให้เลือกนะคะ เป็นลายสีฟ้าอันนี้เป็นลายปลานะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายปูสีแดงนะคะ ราคา 10 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกบเหลาดินสอนะคะ ราคาเท่ากันทุกแบบนะคะ 15 บาทเท่านั้นนะคะ แบบแรกนะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบไม่มีที่เก็บนะคะ แต่ว่าจะมี 2 รูนะคะ เป็นลายปอมๆนะคะ 15 บาท แล้วก็แบบที่ 2 อันนี้จะเป็นแบบฝาเปิดปิดนะคะ เป็นลายลิลักคุมะนะ 15 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือนะจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็คือมีที่เหลานะคะรูเดียวแล้วก็จะมีที่เก็บให้ด้วยนะคะ อันนี้ที่เก็บเศษแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกจะได้ไม่ต้องคอยทิ้งเศษนะคะ อันนี้ 15 บาทเท่ากันนะคะ มีเป็นลายคิตตี้นะคะ ลายกุเดทามะ อันนี้ก็จะเป็นลายกุเดทามะอีกแบบนะคะ ลายลีลักคุมะสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายปอมปอมปุรินสีเหลืองใสนะคะ ลายแมวอันนี้สีแดงสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลาย My Melody สีชมพูขุ่นค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นลายกุเดทามะอันนี้นะคะ ใครสนใจกบเหลาดินสอลายไหนนะคะ แคปภาพได้เลยนะคะ ราคาเท่ากันทุกแบบค่ะ 15 บาท ต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นไม้บรรทัดนะคะ ราคา 10 บาทนะคะ แบบแรกนะจะเป็นกุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดแข็งนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไม้บรรทัดใสนะคะ ก็ตรงกลางจะเป็นสีใสนะคะ มีลายอันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ลายให้เลือกนะคะ มีเป็นลายแมวอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายน้องหมานะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นแบบลายหมาสุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็มีเป็นลายน้องหมาสีน้ำตาลอันนี้ค่ะ ราคาเท่ากันทุกแบบนะคะ 10 บาท สติกเกอร์ 25 บาทนะคะ แบบแรกนะคะ จะเป็นลายหมา อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ มีตามนี้เลยนะคะ ส่วนแบบนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบนูนนะคะ ก็จะเป็นลายเด็กผู้หญิงนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีแบบฉ่ำๆโทนส้มๆแบบนี้ค่ะ ราคาเท่ากันนะคะ 25 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบสมุดโน้ตแล้วก็กระดาษโน้ตในตะกร้านี้นะคะ จะเป็นราคา 25 บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ เริ่มที่แบบแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นสมุดโน้ตลายชินามอนนะคะ หนามากนะคะ อันนี้แล้วก็จะมีที่เขียนให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายนี้นะคะ ราคา 25 บาทนะ อันนี้เป็นลายแรกค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นสมุดโน้ตลาย My Melody นะคะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นลายนี้นะคะ เป็นแบบเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ราคาอันนี้ก็ 25 บาท สมุดโน้ตเหมือนกันนะคะสำหรับ 2 ลายอันนี้นะคะ ด้านในนะจะเป็นสีขาวดำแล้วก็ตกแต่งมาให้นะคะ อันนี้ด้านในก็จะตกแต่งเป็นลายลักคุมะส่วนนี้ก็จะเป็นลายหมีภูนะคะ เป็นแบบตกแต่งมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุดพกพานะคะ เล่มเล็กนะ เอาไว้จดการบ้านจดงานก็ได้นะคะ 25 บาทนะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ด้านในจะไม่มีเส้นนะคะ จะเป็นกระดาษสีออกเหลืองๆนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ สีเขียวนะคะ ราคา 25 บาท อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสมุดโน้ตนะคะ อันนี้ลายหน้าหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลายสวยมากๆ มีเป็นลายคิตตี้นะคะ ลายชินามอน แล้วก็ลาย My Melody นะคะ ตัวนี้เล่มจะใหญ่กว่าเมื่อกี้เล็กน้อยนะคะ เล่มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ราคาเล่มละ 25 บาทเท่ากันนะคะ Bookmark นะคะหรือว่าที่คั่นหนังสือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ Post-it นะคะ ก็คือมีกาวให้ด้านในนะคะ แล้วก็สามารถแปะตรงตามมุมหนังสือได้นะคะ ไว้แบ่งหน้านะคะว่าหน้าไหนเนื้อหาอะไร หรือว่าจะคั่นหน้าที่สำคัญประมาณนี้นะคะ มีลายนี้นะคะ เท่ากันราคาเท่ากันเลยนะคะ 25 บาทนะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ สมุดโน้ตแบบฉีกนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบ่งแบบ 2 แผ่นแบบนี้สามารถฉีกได้นะคะ หรือว่าพับขึ้นก็ได้นะคะ เป็นใช้แบบ 2 วิธีแบบนี้เลยนะคะ 25 บาท กระดาษโน้ต 25 บาทนะคะ แบบเซตแรกนะคะ อันนี้นะตอน 1 ชุดนะคะ จะมี 15 แผ่น แล้วก็แต่ละแผ่นจะเป็นแบบหนานะคะ อันนี้คือเหมือนเกือบจะเป็นกระดาษแข็งเลยนะคะ เอาไว้จดสำคัญสำคัญได้นะคะ มีลายปอมๆนะคะ ลายโกเดทามะ แล้วก็ลาย My Melody นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตจิ๋วนะคะ 1 แพ็คนะได้ 30 แผ่นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแบบกระดาษแบบแพ็คใหญ่เลยนะคะ 1 แพ็คได้ทั้งหมด 50 แผ่นใช้ได้นานมากๆ อันนี้คุ้มมากๆนะคะ จะเป็นกระดาษอ่อนนะคะ เอาไว้โน้ตได้นะ มีลายนี้นะคะ ลายปอมปอม ลายชินามอนนะคะ ลายลีลาคุมะ แล้วก็ลีลาคุมะอีกแบบนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ 25 บาท ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตแผ่นใหญ่เลยนะคะ ขนาด9x9 เซนนะคะ 1 แพ็คนะได้ 50 แผ่นนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ จดได้เยอะเลย มีลายชินามอนนะคะ ลายกุเดทามะ ลาย My Melody อันนี้นะคะ แล้วก็ My Melody หัวใจค่ะ แนะนำนะลายแต่ละลายคือน่ารักมากๆนะคะ เอาไว้จดโน้ตตกแต่งได้นะคะ ราคา 25 บาทค่ะ แกนดินสอนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นลายชินามอนแบบนี้เลยค่ะ มีเป็นสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะคะ ราคา 15 บาทนะ คัตเตอร์หัวใจ 20 บาทนะคะ ก็เหลือสีเดียวแล้วนะคะ เอาไว้ตัดพัสดุได้นะคะ เป็นคัตเตอร์เล็กๆจิ๋วนะคะ พกพาได้นะ 20 บาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกรรไกรนะคะ ราคา 29 บาท อันนี้ก็จะมีที่ปิดแบบนี้นะคะ เป็นลายสีฟ้ากระต่ายสีขาวแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกระดาษโน้ตราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ สามารถคละแบบกันได้นะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นกระดาษโน้ตอันนี้นะ เป็นแพ็คใหญ่เลยนะคะ 1 แพ็คนะคะจะได้ทั้งหมด 60 แผ่นเลยนะคะ ได้เยอะมากนะคะ คุ้มมาก อันนี้ก็มี 2 ลายให้เลือกนะคะ แบบแรกนะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ ส่วนแบบต่อมานะคะ อันนี้นะ 1 แพ็คนะคะ จะได้ทั้งหมด 50 แผ่นนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ก็มี 3 ลายให้เลือกนะคะ อันนี้น่ารักทุกลายเลยนะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระดานไวท์บอร์ดนะคะ ก็อันนี้ด้านหลังนะคะ สามารถทำเป็นแผนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่แล้วก็มีพื้นที่ให้เขียนนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ มีปากกานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางลบให้นะคะ ปากกาไวท์บอร์ดค่ะ อันนี้ก็ 35 บาท 3 ชิ้น 100 สามารถคละแบบกันกับกระดาษโน้ตได้นะคะ ส่วนอย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นราคา 49 บาทนะคะ แบบแรกเป็นสมุดอันนี้เลยนะคะ เป็นแบบเปิดด้านบนนะคะ ลายปอมปอมปูลินนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลายแรกค่ะ 49 บาท ลายที่ 2 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตปกแข็งนะคะ ก็คือแข็งมากหนามากแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ราคา 49 บาทนะคะ อันนี้แน่นหนามากนะคะ เป็นแบบปกแข็งนะ มีทั้งหมด 3 ลายให้เลือกนะคะ น่ารักทุกลายเลย 49 ค่ะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็น stick note นะคะ ก็อันนี้กระดาษทุกแผ่นนะคะ จะเป็นแบบมันๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน Post-it นะคะ คือเป็นกระดาษกาวนะคะ สามารถแปะได้เลยนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 อย่างนะคะ อย่างแรกก็จะเป็น plan note อันนี้นะคะ มีเวลาให้เขียนด้วยนะคะ ว่าตอนกี่โมงจะทำอะไรนะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ สีเหลืองล้วน แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ จะเป็นแผ่นที่ยาวที่สุดก็จะเป็น to do list นะคะ ก็จะเป็นช่องให้ติ๊ก แล้วก็ให้เขียนว่าทำอะไรบ้างวันนี้ประมาณนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ เป็นกระดาษกาวด้วย แล้วก็กระดาษเนื้อดีนะคะ ราคาเซตละนะคะ 49 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ ราคา 39 บาทนะคะ ได้เยอะมากนี่นะคะจำนวนแผ่นคือแบบใช้ได้นานเลย แล้วก็จะได้ตะกร้าไปด้วยนะคะ เป็นลายคิตตี้อันนี้ลายสวยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นแบบตารางแบบนี้ด้วย 39 ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตอันนี้นะ มีทั้งหมด 4 ลายนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นกระดาษโน้ตแบบนี้เลยนะคะ เนื้อกระดาษดีมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้สามารถแบบตั้งได้ด้วยนะคะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ 39 บาทนะคะ ได้เยอะมากใช้ได้นานนะ กระดาษโน้ตในตะกร้าอีกแบบนะคะ อันนี้นะด้านบนก็จะเป็นที่วางนะคะ สนใจแบบนี้ก็แคปภาพได้เลยนะคะ ได้กระดาษเยอะมากเหมือนกัน คืออันนี้คือใช้ได้นานนะคะ เอาไว้ตั้งโชว์ได้ด้วย แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะ มีลายลีลาคุมะนะคะ แล้วก็ลายหมีพูนะคะ อันนี้ 39 บาทนะคะ พวงกุญแจนะคะ ราคา 39 บาทนะคะ มีกระดิ่งแล้วก็จะมีเป็นตัวหมีบาวแล้วก็ตัวโคนี่อันนี้นะคะ 39 บาทนะ ยางลบนะคะ อันนี้นะจะได้หลายก้อนมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถติดตรงปลายปากกาได้ด้วยนะคะ ตรงรูตรงนี้นะคะ เป็นลายป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็สามารถตั้งโชว์ได้สวยมากๆค่ะ ราคา 39 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเทปลบคำผิดนะคะ หรือว่า liquid แบบเทปนั่นเอง อันนี้ราคา 29 บาท เป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้เบานะคะ พกพาได้สะดวกค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ จะเป็นเทปลบคำผิดราคา 39 บาทนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นลายนี้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนลายหุ่นยนต์แล้วก็ตัวตาเนี่ยจะดุกดิกได้นะคะ สีสวยมากๆนะคะ จะเป็นสีใสแล้วก็ออกแบบกากเพชรกากเพชรแบบนี้นะคะ มี 3 สีให้เลือกนะ 39 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรกค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นลายอะโวคาโดอันนี้นะคะ ก็ 39 บาทเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นลายไอติมนะคะ อันนี้ก็สามารถเปิดตรงด้านบนมาได้เลยนะคะ มี 2 สีให้เลือกนะ อันนี้ลายน่ารักมาก 39 บาทเหมือนกันนะคะ แฟ้มนะคะ แฟ้มอันนี้นะจะเป็นแฟ้มแบบกระดุมนะคะ มีช่องเดียวนะคะ 39 บาทจะมีเป็นลายแมวอันนี้นะคะ แล้วก็ลายต่อมานะคะจะเป็นลาย My Melody ค่ะ 39 บาทเท่ากันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแฟ้มแบบใสนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นช่องนะคะ มีทั้งหมด 5 ช่องให้เลือกนะคะ เปิดกระดุมมาแล้วก็จะแบ่งเป็นช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ใส่การ์ดได้ด้วยนะคะ เป็นสีใส อันนี้คือใช้งานได้เยอะแล้วก็จุได้เยอะมากๆนะคะ เป็นระเบียบนะ ราคา 89 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น liquid แบบเทปนะคะ หรือว่าเทปลบคำผิดเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ1แพ็คนะ ราคา 49 บาทนะคะ ได้ทั้งหมด 6 ชิ้น อันนี้คือคุ้มมากนะคะ แล้วลายก็จะเป็นลายสีใสแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลายแบบน้อยๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีถุงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แนะนำเลยอันนี้ลายสวยค่ะ ราคา 49 บาทต่อแพ็คนะคะ คุ้มมาก ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ก็จะเป็นไซส์แบบเล็กเลยนะคะ เอาไว้ใส่ในกระเป๋าดินสอได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูแต่ละลายนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายคิตตี้อันนี้นะคะ ด้านในแบบนี้เลยนะคะ ราคา 10 บาทนะคะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายชินนามอน อันนี้ด้านในจะตกแต่งเป็นสีมาให้ด้วยนะคะ ราคา 10 บาทเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลาย My Melody ด้านในตกแต่งเป็นสีค่ะ 10 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายลิลักคุมะอันนี้ ด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลอันนี้ค่ะ ราคา 10 บาทเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้จะเล่มใหญ่กว่านะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ เล่มใหญ่อันนี้นะคะ ราคา 12 บาทนะคะ เป็นสีม่วงแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ 12 บาทนะคะสำหรับเล่มใหญ่แล้วก็เล่มเล็กอันนี้ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ที่ใส่ปากกาหรือดินสอนะคะ ราคา 39 บาทแบบแรกนะคะ จะเป็นสีใสแล้วก็ด้านในนะคะ จะมีช่องแบ่งอันนี้สามารถดึงออกได้นะคะ ถ้าไม่ต้องการช่องนะคะ ก็จะเป็นที่ใส่แบบนี้ อันนี้ 39 บาทนะคะ แบบต่อมาอันนี้นะคะ จะเป็นแบบแบ่งช่องแบบนี้เลยนะคะ สีจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ราคาอันนี้ก็ 39 บาทเหมือนกันนะคะ ลายกุเดทามะนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบลิ้นชักอยู่ด้านข้างด้วยก็จะเลื่อนไปมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีฝาปิดให้นะคะ ส่วนอันนี้ด้านในก็จะเป็นช่องแบบนี้เลยค่ะ ราคา 39 เท่ากันนะคะ จะมีเป็นลายลีลาคุมะอันนี้นะคะ แล้วก็ลายต่อมานะคะจะเป็นลายคิตตี้นะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นลายคิตตี้สีฟ้าค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะคะที่ใส่ปากกานะ เอาไว้จัดตกแต่งโต๊ะได้ แล้วก็จะทำให้โต๊ะมีระเบียบมากขึ้นนะคะ 39 บาทเท่านั้นนะ กระติกน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นลายลีลาคุมะนะคะ อันนี้ราคา 39 บาทค่ะ ต่อมานะคะ แบบสุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ เริ่มที่ราคาแรก 49 บาทนะคะ จะมีเป็นลายลีลาคุมะ ด้านหลังจะเป็นสีใสนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นลายนี้นะคะ Little Twin Star นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีใสเหมือนกันนะคะ เป็นซิปแบบนี้ สุดท้ายก็จะเป็นลายนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนผ้านะคะ หน้าหลังลายแบบนี้ แล้วก็จะมีที่ถือให้ด้วยนะคะ ตัวซิปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ราคา 49 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าดินสอแบบกลมๆนะคะ อันนี้ไซส์ค่อนข้างเล็กนะคะ พกพาได้ง่ายนะคะ แล้วก็เบาด้วย จะมีเป็นลายนี้นะคะ มาการอง แล้วก็จะมีเป็นลายโดนัทนะคะ สีเขียวอันนี้ค่ะ ราคา 49 นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอทรงกลมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีใสนะคะ มีลาย My Melody แล้วก็ลายปอมปอมปูรินนะคะ อันนี้ตรงที่จับนะคะ จะมีเป็นทำเป็นลายการ์ตูนให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นลายสตรอเบอรี่ส่วนนี้จะเป็นลายปอมปอมปูรินนะคะ น่ารักมากสีใสนะคะ ราคา 70 เท่านั้นนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะ ราคา 70 บาทเหมือนกันนะคะ ก็สามารถใส่โทรศัพท์อะไรไปข้างนอกได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นกระเป๋าดินสอก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมี 2 ลายให้เลือกค่ะ 70 บาท ก็นี่นะคะจะเป็นแบบรีวิวเครื่องเขียนทางร้านนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบนะคะ จากวิดีโอมาสอบถามสั่งซื้อทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะคะ ก็จะมีทั้งหมด4ลายให้เลือกนะคะ อันนี้เราแนะนำเป็นลายบนสุดนะคะ ถ้าใครนะคะไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากเห็นหน้าตาของเพจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่คำบรรยายใต้คลิปได้เลยค่ะ ส่วนใครนะอยากติดตามดูสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้ IG เราจะไม่ได้ตอบ direct หรือว่า DM นะคะ ก็ให้ทักมาทางไลน์ไม่ก็ทางเฟซเท่านั้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นเป็นนี้ไม่ชัดเราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ